ครับ มื้อนี้ พอดีมาคุณหมอมาจุดธูปไว้เด้อครับเด้อ เอาไปลุ้นธูปเลขธูปนำกันกับคุณหมอนะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด มื้อเช้าเขาได้ไปชุดหนึ่งแล้ว แต่บาดนี้ คุณหมอได้งวดนี้500,000กว่าพุ่นนี่ครับ เลข3ตัว797ที่จุดไว้นะครับ แล้วเพิ่นก็ไปขึ้นไปโลงเนาะครับเนาะเพิ่นได้3ตัวถึงเต็มๆเลย ดวงเพิ่นเคยเฮ็ดไปเพิ่นก็ได้อย่างนั้นแหล้วครับเนาะบุญวาสนา คุณหมอจุดธูปไปเลยนะครับเด้อออกมาแล้วครับ
มันตัวเก่า
อืม
79ครับ
โอ้ ดอกเก่านี่คักเลย
ถูกขึ้นมาจากคนละหมอง
<laughs> มา
79แล้วครับ
79แล้วว่าซั่นป๊าดตัว
79แล้วไปเบิ่ง
79แล้วว่าซั่นอ๋อ ครับ
79แล้วนี่มัน797
<laughs> ตัวเก่าอีกแล้ว
ตัวนี้อย่างคนนี้ตัวซื้อไม่จริง อืม ไอ้ กำลังสิออก
อืม เอาบ่ได้
เออ
ห้องไปก่อน
ตัวท้ายก่อนเนาะ
ตามหางก็เห็น
เมื่อ เจ็ดคักๆแล้วหั่น
ขีดคือเจ็ดนะ
เออ
เออ เอามาเบิ่งบัดนี้เก่าอยู่กลางคือว่า เจ็ดเนาะ707ค่ะ มันสิจะสูงเนาะ
แม่นตัวเก่าบ่คุณหมอ
ตัวเก่าครับ
ตัวเก่า
ตัวเก่าเลย
จุดลูกคดละหม่องได้เลขตัวเก่าเด้อครับเด้อ
แม่นถูกมาจากคนละหม่องนี่
งวดที่แล้ว
ย่างไปโลดย่างไหนกันมา
เบิ่งเอาเด้อผู้ใดเบิ่งเอาเป็นเลขหยัง
ตาไปตามมันเด้อว่าติ
แม่นตามไผตามมันแต่ว่าจะเปลี่ยนเหรอครับ
อืม
เปลี่ยนอีหลี
เปลี่ยนไป
แต่งวดที่แล้วนี่เป๊ะเลย
อืม โอ้
มันต้องหาอีกเวลา
คนเห็นบอกเป็นจังซี่นะ
ให้เบิ่งบัดนี้เป็น707แล้วบัดนี้
707 คักค่ะ
อืม บังไว้บ่
เห็นเป็นตูรถยาเอ้ย บุกบุก
อืม
ตรงๆเด้อปู่ย่า
อืม
บ่ต้องลดบ่ต้องเพิ่ม
บ่ต้องลดบ่ต้องเพิ่มเนี่ย
เป็นรอดมา
อืม
เอองามอีหลีตอนแรกเป็นเก่า
แม่น อืม อ้าวครับอันนี้หมอคิมจุดเด้อครับเด้อมื้อนี้ คุณหมอคิมเพิ่นมาจุดไว้นะครับเนาะ เออ เลขตัวบนบ่ชัดปานใดเด้อครับเด้อ ตัวบนมันที่จริงแล้วมันสิเห็นเป็นเลข797ก็ว่า เลขตัวบนมันบ่ชัดปานใดครับ มันสิเห็นแค่97นะครับเด้อ97ลักษณะเลขเก้านะครับแต่ว่า หางเลขเก้ามันหายครับมันก็ได้เหลือเป็น07
มองได้หลายอย่างเลย
อืม
มันที่อยากเป็นเก่ามันที่สองเป็นศูนย์
เอาตัวมันมีนั่งนะมันถือแล้ว
เออ อืม เอา นี่นะครับ มือนี้นะครับเด้อสำหรับมือนี้ วันพระใหญ่ครับ15ค่ำ เป็น15ค่ำนะครับเด้ออยู่ปูค่ำยาสับ เอา เห็นชัดแล้วเนาะครับบัดนี้ครับ
เต่ามือนั่นละอ่อนนี่ ตัวยังไงเนี่ยสิมันปู
เจ็ดข้างหน้าเจ็ดเทิงๆนี่เป็นล่างๆนะครับเด้อเก้าก็บ่ชัดปานใด ถ้าเฮาเบิ่งบ่คักก็ถือว่าเป็นศูนย์ละครับ แต่ว่าขยายเบิ่งคักค่อยรู้จักว่าเป็น97ถ้าบ่ขยายครับเบิ่งด้วยตาเปล่าปุ๊บสิไปเห็นเป็น07เลย มันล่างครับ อันนี้จะที่ปูคำยาสับนะครับเด้อ
มาก
สำหรับมื้อนี้ก็ได้แล้ว เอาตัดเหรียญ2ตัวก็ได้ครับ07 70 77ก็ได้ครับเอา คันมา77นะครับด้วยยัง2ตัวอยู่กับ77ก็ได้97 79 07 70 77เพราะว่าเลข7ตัวบนมันบ่ชัดครับมันล่างจางเลย มันจางแต่ว่า7ตัวล่างชัดเจนครับ67 76ด้วยครับด้วยอย่าลืม อย่าผ่านตัวนี้เด็ดขาด 67 76แต่ว่าเห็นชัดๆนี่คือเป็น97แหละครับ เอา ตาไฟตามันนะครับเด้อกดใช้วิจารณญาณการรับชม เอาไว้เฮ็ดให้เป็นแนวทางนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยครับเด้อ
หน้าผากแล้วล่ะ
เอา
ผมมีบ่อึด
ได้แล้วครับได้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดียังงานนะครับเด้อ
6 5 5 6มันหามันออก6
สุขละ
5